สวรรค์ นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่ปรารถนาใดๆในโลก เนื้อหนังและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจของข้าพระองค์ และเป็นส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก
นอกจากพระองค์ จะมีใครที่บนสวรรค์นอกจากพระองค์ในโลกใจของข้า คอยคอยเสื่อมโทรมไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใน ใจข้าและทรงเป็นพระพรตลอดนิรันดร์ นอกจากพระองค์ จะมีใครที่บนสวรรค์นอกจากพระองค์ในโลกไม่มีสิ่งใดอะไร นอกจากพระองค์มีใครจะเช็ดน้ำตาให้ข้านอกจากพระองค์ไม่มีใครจะเป็นผู้ปลอบโยน ถึงแม้ร่างกายของข้า และจิตใจของข้า คอยคอยเสื่อมโทรมไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใน ใจข้าและทรงเป็นพระพรตลอดนิรันดร์
เราไม่ต้องตก